สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ มาสักค่ำเลยนะคะ เนื่องจากก่อนหน้านั้นฝนตกแรงมากนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะพี่ตีอยากจะให้เพื่อนๆน้องๆนะคะ มาดูบอนกระดาษด่างนะคะ ซึ่งพี่ตี เมื่อคลิปก่อนหน้านั้นได้เก็บ เขาเรียกว่าไข่นะคะ ได้มา1ฟองนะคะ แล้วก็นำมาทำการเพาะนะคะ โดยการเพาะในมูลไส้เดือนล้วนๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นมูลไส้เดือนที่พี่ตีเพาะเลี้ยงเองนะคะ เป็นมูลไส้เดือนสายพันธุ์ AF นะคะ แล้วก็ทำการบ่มนะคะ โดยการอบนะคะ โดยถุงพลาสติกอยู่ในกล่องนี้ แล้ววันนี้นะคะพี่ตีก็เพิ่งจะสังเกตเห็นนะคะ เขา โตขึ้นนะคะ แล้วก็กำลังจะมีหลอดเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็ เป็นที่พอใจสำหรับตัวเองนะคะ ในการ เพาะไข่ของบอนกระดาษด่างครั้งแรกนะคะ แล้วก็มีแค่ฟองเดียวด้วยนะคะ แล้วก็เป็นผลสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นที่พอใจมากๆเลยนะคะ ระยะเวลาในการเพาะนะคะ ซึ่งอยู่ในที่พี่ตีถืออยู่นี้นะคะ ก็เข้าสู่ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ก็พอดีเลยนะคะ เขาก็มีใบขึ้นมาให้เห็น1ใบแล้วนะคะ แล้วก็มีหลอดเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็กำลังจะมีเป็นใบที่2นะคะ ตามมานะคะ ก็ดูสิคะใบสวยมากเลยนะคะ ออกเป็นลายฮาร์ปด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะพามาดูต้นแม่นะคะ แล้วก็ จะดูต้นนานาของเขาด้วยอีก2ต้นรวมทั้งหมดตอนนี้ที่พี่ตีมีบอนกระดาษด่างทั้งหมด4ต้นรวมกับต้นเล็กที่กำลังโตอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า ต้นแม่ของเขาสวยขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะนี่คือบอนกระดาษด่างที่พี่ตีนำมาเลี้ยง ในตอนแรกเลยนะคะ ซึ่งมาอยู่กับพี่ตีก็ประมาณเดือนเข้า2เดือนแล้วนะคะ ก็ต้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็ดูสิคะใบเขาอวบอิ่มมากๆเลย รวมทั้งโคนต้นนะคะ ตอนนี้ก็คือต้นเขาโตนะคะ แล้วก็นี่คือลูกของเขานะคะ หน้าตาเหมือนแม่ไหมนะคะ น่ารักด้วยนะคะ แล้วก็ดูแล้วเขาแข็งแรงมากๆเลยนะคะต้นแม่นะคะ ยังไงแม่ด่างนะคะ ลูกออกมาก็ต้องด่างเหมือนกันนะคะ ค่ะก็นอกจากจะมีต้นแม่นะคะ ซึ่งพี่ตีรับมาดูแลแล้วนะคะ ก็ยังมีต้นนานาของเขาด้วยอีก2ต้นนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กันนะคะ ต้นนานาของเขาก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ซึ่ง พี่ตีก็นำมาใส่กระถางนะคะ แล้วก็ ในกระถางจะมีฐานด้วยเอาน้ำรองไว้อีกทีหนึ่งนะคะจะมีขนาดเท่ากันทั้งสองต้นนะคะจะเป็นพี่น้องกันนะคะที่พี่ตีรับมาทั้งคู่เลยนะคะ การดูแลของพี่ตีก็จริงๆก็ปล่อยให้เขาเติบโตเองตามธรรมชาติเลยนะคะก็มีเพิ่มในส่วนของ ให้ปุ๋ยมูลไส้เดือนเพิ่มเข้าไปนะคะอย่างต้นนี้นะคะมีหลอดเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ใบเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะส่วนใบนี้นะคะก็ เนื่องจากโดนฝนเยอะนะคะพี่ตีก็จะ เดี๋ยวอีกหน่อยพี่ตีก็จะต้องตัดทิ้งนะคะอย่างอันนี้เหมือนกันนะคะ ใบมีหนอนนะคะก่อนหน้านั้นมีหนอนเข้ามาด้วยนะคะวิธีการ รักษาของพี่ตีนะคะก็ใช้น้ำส้มควันไม้นะคะผสมน้ำเปล่านะคะฉีดพ่นนะคะ สัปดาห์หนึ่งครั้งหนึ่งนะคะฉีดพ่นสลับกับน้ำหมัก ที่เป็นสูตรป้องกันหนอนและแมลงนะคะซึ่งพี่ตีก็ได้ทำทิ้งไว้นะคะนำมาใช้ในการ ป้องกันแล้วก็รักษา ใบสมุนไพรหรือไม่ก็ใบไม้ดอกไม้ประดับที่พี่ตีมีอยู่ทั่วไปนะคะสูตรนี้นะคะพี่ตีเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นต้น นาของเขานะคะทั้งสองต้นนะคะต้นนี้รู้สึกว่าจะต้นใหญ่กว่าเขาด้วยนะคะ จะโตกว่าเขานะคะต้นน้าของเขาอันนี้ก็จะเป็นน้อง ค่ะ ก็ทั้งสองต้นนี้นะคะขนาดพอกันแต่ว่าต้นนี้จะโตกว่านะคะจะมี เริ่มจะมีหลอดโผล่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ สวยมากนะคะทั้ง3ต้นนี้เป็นบอนกระดาษด่างที่พี่ดีนำมาเพาะเลี้ยงเองนะคะแล้วก็ดูแลเองด้วยทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะคาดว่าอีกไม่นานพี่ตีก็จะลอง รื้อไข่อีกรอบนึงนะคะซึ่ง จะมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าเขาจะมีไข่ให้เรากี่ฟองนะคะ สวยมากนะคะใบสวยมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วต้นเขาก็สูงมากๆด้วยนะคะในตอนนี้นะคะ ส่วนกระถางเล็กนี้นะคะเดี๋ยวพี่ตีก็จะต้อง ย้ายนะคะลงในกระถางที่ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะคะแล้วก็เพิ่มปุ๋ยให้เขา เข้าไปอีกนะคะก็จะเน้นเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะให้กับเขานะคะแล้วก็จะมีปรุงนะคะด้วยใบจามจุรีนะคะเหมือนกับแม่ๆของเขาที่ พี่ตีได้เพิ่มลงไปให้เขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะรวมทั้งนานาของเขาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมืดค่ำแล้วนะคะพี่ตีต้องขอจบคลิปก่อนละกันนะคะแล้วเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็พามาดูบอนกระดาษด่างนะคะ ที่พี่ตีได้นำมา ปลูกแล้วก็เพาะเลี้ยงด้วยตัวเองนะคะ เป็นการดูแลบอนกระดาษด่างทั้งหมด3ต้นนะคะ แล้วก็มาให้ดูต้นเล็กนะคะ ซึ่งเป็นลูกของต้นแม่ที่อยู่ด้านหลังนะคะ ต้นโตกว่าเพื่อนนะคะ มีไข่ให้แค่1ฟองนะคะ แล้วก็ยังดีนะคะพี่ตีก็ได้เรียนรู้การเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์นะคะ การดูแลไข่ของบอนกระดาษด่างครั้งแรกนะคะ แล้วก็รอดด้วยนะคะ เป็นการเพาะด้วย ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ซึ่งเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนล้วนๆเลยนะคะ การเพาะก็ง่ายมากเลยนะคะ ซึ่ง พี่ตี ได้บอกกล่าวไปแล้วตามคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ว่าวิธีการเพาะยังไงนะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็ขอจบคลิปก่อนละกันนะคะ วันนี้มาสมืดค่ำเลยนะคะ จริงๆอยากจะรีวิวตั้งแต่กลางวันแล้วนะคะ ฝนตกแรงมากนะคะ ค่ะก็สำหรับใครเข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ